วิชาสเต็ม เพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
หนังสือสเต็มเพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่หนึ่งค่ะ ค่ะ เด็กๆเปิดมาหน้าที่หนึ่งนะคะลูก จะมองเห็นรูปภาพเด็กนะคะ ในหัวข้อหนูน้อยนักสัมผัสนะคะ สัมผัสเย็นร้อนนะคะ ค่ะ เด็กๆดูเด็กคนนี้กำลังถือแก้วอยู่ แก้วนมนะคะ ค่ะ ภาพด้านนี้นะคะคือเย็น มีอะไรบ้างที่เย็นคะลูก น้ำแข็ง ไอศครีมนะคะ ค่ะ เมื่อเราจับของเย็นนะคะ เราใช้ถุงมือจับของเย็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เครื่องป้องกันความเย็น ส่วนด้านนี้ความร้อน ฮอต แปลว่าร้อน อ่า องศาก็ หนึ่งร้อย องศานะคะ ค่ะ มีอะไรบ้างที่ร้อน มีไฟนะคะ นี่ไฟอ่า นี่แก้วน้ำร้อน อ่า มีไอร้อนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ค่ะ เวลาเราจับของร้อน เราก็ต้องใช้ถุงมือนะคะ ถุงมืออันนี้เป็นเครื่องป้องกันความร้อนนะคะลูก ค่ะ เด็กๆมาดูภาพสีแดงอันนี้นะคะ การใช้มือสัมผัสความร้อนความเย็นจากสิ่งต่างๆนะคะ ค่ะ เราจะทราบว่าสิ่งไหนร้อนสิ่งไหนเย็นโดยการที่ใช้มือหรือผิวหนังสัมผัสนะคะลูก ค่ะ ต่อไปสิ่งที่ช่วยป้องกันความร้อน จากการสัมผัสของร้อนนะคะ เราก็ใช้ถุงมือ อ่า ในการป้องกันนะคะลูก ค่ะ ต่อไปช่องสีเขียวนี้การเลือกวัสดุที่ใช้สร้างชิ้นงานถุงมือที่ป้องกันความร้อนจากการสัมผัสของร้อนนะคะ ค่ะ ของร้อนมากๆ เราก็จะมีถุงมือแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันความร้อนนั่นเองนะคะลูก ค่ะ ต่อไปขนาดของถุงมือที่เหมาะสมกับผู้ใช้ของแต่ละคน จะมีถุงมือของเด็กของผู้ใหญ่นะคะ ค่ะ ต่อไปเราเปิดไปหน้าที่สองค่ะลูกอ่า เด็กๆเปิดมาหน้าที่สองนะคะ ค่ะ หน้าที่สองเกี่ยวกับสัมผัสแล้วรู้สึกอย่างไร อ่า เด็กคนนี้บอกว่าเพื่อนๆคะ สิ่งใดสัมผัสแล้วรู้สึกร้อนและเย็นบ้างนะคะ คำสั่งเขาบอกว่าเขียนวงกลมล้อมรอบภาพสิ่งที่สัมผัสแล้วรู้สึกร้อน ค่ะ ภาพที่หนึ่ง ไอศครีมภาพที่สองเป็นข้าวต้มโจ๊ก อ่ ภาพที่สามเป็นแก้วน้ำแก้วกาแฟนะคะค่ะภาพที่สี่เป็นน้ำแข็ง ค่ะรูปภาพสี่ภาพนี้ภาพอะไร ที่เด็กๆสัมผัสแล้วรู้สึกร้อนค่ะลูกสังเกตจากไอร้อนนะคะที่ขึ้นจากอาหาร มีอะไรคะลูก ค่ะมีข้าวต้มโจ๊กนะคะข้าวต้มหรือโจ๊กอันนี้นะคะลูกเป็นถ้วยเนี้ย มีไอร้อนอยู่นะคะเด็กๆก็ วงกลมล้อมรอบสิ่งที่ร้อนนะคะค่ะเอาต่อไปแก้วนี้ถ้าเราสัมผัสแล้วรู้สึกร้อนไหมคะ ร้อนไหมคะลูกมีไอร้อนออกมาอย่างนี้ ค่ะร้อนนะคะเด็กๆก็วงกลมล้อมรอบ ไอศครีมเด็กๆสัมผัสและมีความรู้สึกยังไงคะ เย็นนะคะค่ะน้ำแข็ง เด็กๆสัมผัสแล้วมีความรู้สึกยังไงคะลูก เย็นนะคะค่ะเพราะฉะนั้นหน้านี้เราวงกลม ข้าวต้มกับ แก้วน้ำ นะคะแก้วกาแฟนะคะลูกค่ะต่อไปเราไปดูหน้าที่สามกันค่ะ ค่ะเด็กๆเปิดมาหน้าที่สามนะคะลูก เขาบอกว่าสิ่งใดช่วยป้องกันความร้อนอ่าเด็กคนนี้บอกว่าหากเด็กๆจะช่วยคุณแม่ยกอาหารร้อนๆ เด็กๆควรใช้สิ่งใด เพื่อป้องกันความร้อน อ่าเมื่อกี้หน้าที่หนึ่งเราดูไปแล้วนะคะค่ะให้เด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบภาพสิ่งที่ช่วยป้องกันความร้อน ค่ะหากเด็กๆจะไปยกของร้อนให้คุณแม่เด็กๆต้องใช้อะไรคะผ้าขนหนู หรือถุงมือกันความร้อนหรือผ้ากันเปื้อนคะลูก ใช้อะไรคะเมื่อกี้คุณครูเอารูปให้เด็กๆดูแล้ว ค่ะใช้ถุงมือกันความร้อนนะคะเด็กๆก็วงกลมล้อมรอบถุงมือนะคะลูก ค่ะสำหรับการบ้านในเล่มนี้นะคะลูกก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะต่อไปเราไปดูคลิปวิชาถัดไปกันค่ะ